ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง คิดให้ดีนะ ก่อนจะฝึกเปิดตาที่สาม ถ้าเปิดแล้ว โลกทั้งสามเห็นหมด ทั้งผี ทั้งเทวดา มาให้เห็นแน่ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ เมื่อเปิดตาที่สามแล้ว จะเห็นอะไร เราเองไม่สามารถเลือกได้นะ ตาที่สามหรือตาใน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เนื่องจากเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยตาปกติของมนุษย์ แต่เป็นที่รู้จักกันในกลุ่มนักจิตวิญญาณ นักวิทยาศาสตร์ ซึ่งวิทยาศาสตร์ และกลุ่มคนอยากรู้อยากเห็น เป็นธรรมดาไม่ว่ากัน ขอให้แต่ประคองจิต ประคองใจของตนเองไว้ ระลึกไว้เสมอว่า เราเป็นมนุษย์เดินดิน ชีวิตมีค่า หมายถึงค่าใช้จ่าย เราจะเห็นผี เห็นเทวดา เห็นไปกี่ภพภูมิ เราก็ต้องไปหาอยู่หากิน ค่าน้ำค่าไฟ เพราะชีวิตมีค่าใช้จ่าย เรื่องนี้เป็นไปเพื่อให้รู้ว่า บุญบาปนั้นมีจริง ภพชาติมีจริง การเวียนว่ายตายเกิด เป็นเรื่องที่ไม่ควรประมาทในการทำความดีไว้ในภพหน้า ตาที่สามหรือตาใน ถ้าเปิดแล้ว เห็นอะไร เลือกไม่ได้นะครับ ก่อนที่อยากจะเปิดตาที่สาม คิดให้ดีๆก่อนนะครับ โดยวันนี้จะขอเล่าถึงประสบการณ์ของหญิงสาวผู้หนึ่ง เมื่อครั้งตาที่สามของเขาเปิดเป็นครั้งแรก ตามวาสนาบุญเก่าของเขาเคยฝึกมาแบบนี้ โดยเธอเล่าให้ฟังว่าในวันที่ตาที่สามเปิดครั้งแรกนั้น มันเปิดแบบไม่เลือกสถานที่ ไม่เลือกเวลาเลย คือเปิดครั้งแรกบนขบวนรถไฟ สิ่งที่เห็นคือวิญญาณที่หลากหลาย เห็นในลักษณะเป็นเหมือนคนทั่วไป เป็นกลุ่มควันสีเทา วิญญาณที่น่าสงสาร อยู่ในสภาพที่อดอยาก หรือถ้าหากเป็นวิญญาณอาฆาต ก็จะมีควันดำพวยพุ่ง ดวงตามีสีแดงก่ำ เธอรู้สึกได้ว่า เธอกำลังจะบ้าใช่ไหม คือกำลังสงสัยว่า ตนเองนั้นเป็นโรคจิตอะไรหรือเปล่า ทำไมจึงเห็นไปทั่วแบบนี้ เกิดความสงสัยว่า ภาพที่เห็นนั้นมันเป็นความจริงหรือไม่ แถมเธอยังเห็นวิญญาณพวกนี้ด้วยตาปกติของคนทั่วไป ซึ่งไม่ค่อยพบมากนักในกลุ่มคนปกติเป็นอภิญญาเก่าเขาสั่งสมมาพอมาถึงเวลามันจะเปิดขึ้นเองตามบุญกรรมเธอเล่าให้ฟังว่าเธอนั้นไม่ได้อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเห็นแล้วมันก็ไม่ได้สวยงามอะไร แถมยังน่ากลัวน่าสงสารแต่ก็ไม่สามารถควบคุมการมองเห็นได้ในช่วงแรกๆนั้นสติสตางไปหมดเพราะตกใจมากเกิดเป็นความทุกข์ไม่อยากออกจากบ้านไปไหน เพราะมันเลือกไม่ได้ตาที่สามมันเปิดแล้วจะได้เห็นอะไรตามใจนึกมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่คือเห็นแล้วเป็นทุกข์เป็นกรรมหาความสุขไม่ได้เวลานั่งรถผ่านไปตามถนนมองไปทางไหนก็เห็นไปทั่วไม่ใช่เรื่องสนุกเลยเพราะจะเล่าให้ใครฟังเขาก็คงคิดว่าเราเป็นบ้าไปแล้วถามว่าเราจะช่วยวิญญาณที่เราเห็นได้ไหมนั่นมันยิ่งยากเข้าไปอีกเธอบอกว่าเอาไว้โอกาสหน้าจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งอันว่าตาที่สามนั้นถ้าเปิดแล้วต้องมีสติเป็นฐานที่แน่นพอสมควรไม่งั้นจะเกิดอาการสติแตกเป็นบ้าไปเลยก็ได้เพราะโลกในมิติทับซ้อนนั้นยิ่งกว่าการที่เราเปิดหนังสือทีละหน้ากระดาษพอมารวมกับความอยากรู้อยากเห็นของเราที่เป็นเครื่องปรุงแต่งก็อาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันการมีสติรู้ตัวอยู่ทุกเมื่อจึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับนักจิตวิญญาณท่านก็ลองคิดดูดีๆตรองดูให้ถี่ถ้วนว่าควรเห็นหรือไม่เห็นจะดีกว่าขอเพียงเราคิดดีพูดดีทำดีสม่ำเสมอเป็นปกติชีวิตสุขบ้างทุกข์บ้างให้ปล่อยวางให้เร็วที่สุดเพราะเป็นหนทางแห่งการสร้างความสุขนั่นเองเรามาดูวิธีการทรงอารมณ์เมื่อเข้าสู่ฌานแบบอานาปานสติกรรมฐานกันนะครับโดยการเริ่มต้นด้วยการสำรวมจิตสำรวมใจของเราว่าตลอดทั้งวันนี้อินทรีย์ของเราแข็งแรงมากแค่ไหน คำว่าอินทรีย์ในที่นี้ก็คือความเพียรที่เราได้ประกอบมาเบื้องต้นตั้งแต่เช้าด้วยการรู้ลมหายใจเข้าออกตลอดทั้งวันทั้งคืนหรือไม่ หรือมีสติควบคุมจิตหรือไม่ก่อนจะนั่งทำสมาธิเพราะจะทำให้เป็นเรื่องง่ายเวลาที่เราประพฤติปฏิบัติกรรมฐานเมื่อเราพร้อมจิตพร้อมใจ เพื่อจะนั่งกรรมฐานให้ได้เข้าสู่ฌานสมาบัติแล้วให้น้อมจิตน้อมใจเข้าสู่ฌานสมาบัติดังนี้เริ่มด้วยการดูลมหายใจเข้าหายใจออกแบบธรรมดาสักครู่หนึ่งหายใจลึกๆเต็มท้องแล้วกลั้นไว้ นับ1ถึง20 เมื่อครบ20แล้วเราค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมาเหมือนเราปล่อยลมออกจากลูกโป่งไม่ต้องไปเค้นไปบีบให้มันออกมาแต่ให้ปล่อยไปตามธรรมชาติของลมหายใจที่ปล่อยออกมาแล้วให้ดูจังหวะไหล่และหน้าอกให้มันยุบลงไปช้าๆเมื่อลมหายใจผ่านเข้าออกให้เราทำเช่นนี้สัก3 ครั้งจะทำให้ลมปอดมีความสัมพันธ์กับจิตและกายสัมพันธ์กัน และหลังจากนั้นให้เราหายใจเข้าออกธรรมดาเป็นปกติเมื่อเรารู้ลมหายใจเข้าออกแล้วเกิดความแนบแน่นของสมาธิแล้วให้เราหายใจเข้าหายใจออกพร้อมกับคำบริกรรมว่าพุทโธ ให้จิตอยู่กับคำว่าพุทโธอย่างเดียวและหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าลมหายใจ จะปะทะแต่ละฐานของลมตั้งแต่โพรงจมูกขึ้นไป ระหว่างกลางจมูกหรือดั้งจมูกแล้วผ่านไปลำคอลิ้นปี่ท้องเรียกว่าเรามองเห็นความละเอียดของลมแต่ให้ปล่อยลมหายใจไปตามจังหวะอย่าไปบีบมันอย่าไปเค้นมันให้ปล่อยไปตามธรรมชาติของลมหายใจ เราเป็นเพียงผู้รู้คอยเฝ้าดูมันเท่านั้นเมื่อดูลมแล้วในระหว่างนี้หลายคนอาจจะมีอาการปิติเกิดขึ้นมากมายซึ่งปิติของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอย่าไปสนใจมันเมื่อเราไม่สนใจมันแล้วเราจะประคองแต่ลมและคำภาวนาเท่านั้นเมื่อเราประคองไปเรื่อยๆจิตของเราจะมีความแนบแน่นมากขึ้นลมหายใจก็จะเริ่มชัดมากขึ้นเหมือนดังลมที่ปะทะดังหน้าผาริมฝีปากบนของเราจะชัดมากขึ้นและแรงมากขึ้นเมื่อลมหายใจของเราชัดเจนมากขึ้นจะรู้สึกได้ว่าสิ่งที่อยู่รอบข้างของเรานั้นมันจะเบาหายไป และหูของเราที่ได้ยินเสียงอะไรก็ตามมันจะหายไปหมดแต่ลมหายใจเริ่มชัดมากขึ้น คำบริกรรมยิ่งชัดมากยิ่งขึ้นบางคนอาจมีแสงสว่างมีความโพลงเกิดขึ้นในใจ บางคนอาจไม่มีเลยแต่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีความแน่วแน่แนบแน่นมากยิ่งขึ้นไป ในระหว่างที่ความโพลงมันเกิดขึ้นนี้ลมหายใจเริ่มเบาไป หายไป คำบริกรรมเริ่มน้อยลงไป จนสุดท้ายความโพลงมันเริ่มสว่างขึ้นในระหว่างนี้บางคนอาจตกใจ ดีใจเสียใจ แปลกใจ มีอาการงงไม่รู้จะทำต่อไปอย่างไร เพราะลมหายใจมันเริ่มหายไป คำบริกรรมมันก็เริ่มหายไป กายกับจิตและร่างกายหมดความรู้สึกไปเหลือแค่คำบริกรรมที่น้อยลงและเบาลงไป แต่มีความสว่างโพลงเกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้าให้เราวางอารมณ์คือประคองเช่นนั้นไปเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นก็ประคองเช่นนั้นไป ซึ่งเรียกว่าการวางอุเบกขาไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่ตกใจ ไม่เสียใจไม่ดีใจไม่แปลกใจ ไม่สงสัยทำอารมณ์ใจเฉยๆประคองอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้า การวางอารมณ์อุเบกขานี้เป็นสิ่งสำคัญมากเมื่อเราดูคำบริกรรมพุทโธที่หายไปหมดเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันหายไป เราจะต้องประคองอารมณ์นั้นไว้ทั้งความรู้สึกความสงบเมื่อเราประคองอารมณ์ไว้แล้วมันจะก้าวต่อไปด้วยตัวของมันเองสำหรับความโพรงที่เกิดขึ้นในจิตลมหายใจเบาหายไป จิตของเราเริ่มเข้าสู่ระดับของฌานที่หนึ่งกำลังจะก้าวล่วงพ้นในระหว่างนี้บางคนอาจจะถอยกำลังกลับมาที่อุปจารสมาธิคือเป็นอารมณ์ที่มันคิดได้เป็นอารมณ์ที่สามารถพิจารณาและสามารถคิดได้ เมื่อจิตเข้าสู่อารมณ์นี้แล้วในสายของสุขวิปัสสโก ถ้าเราจะพิจารณาธรรมเพื่อเข้าสู่พระไตรลักษณ์ในการพิจารณาขันธ์ห้าพิจารณาโลกพิจารณาธรรมพิจารณาความเข้าใจให้แก่จิตเมื่อเราพิจารณาตรงนี้เขาเรียกว่าอาสวัคยญาณญาณอันทำให้อาสวะทั้งหลายหมดสิ้นไป ทำให้กิเลสตัณหาอุปาทานของเรานั้นหมดสิ้นไป สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับและขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ